สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือชาณุสโสณิสูตร จากพระไตรปิฎกค่ะ
ครับ พระสูตรนี้ก็เป็นบันทึกเหตุการณ์ที่วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถีที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็มีพราหมณ์ท่านหนึ่ง ชื่อชาณุโสณี ท่านเป็นผู้คงแก่เรียนนะครับ น่าจะเป็นที่นับถือพอสมควร ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เอ่อน่าสนใจมากๆของพระสูตรนี้ ก็คือคำถามที่พราหมณ์ท่านนี้ทูลถามพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ ฟังดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริง ๆ มัน อือหือลึกซึ้งมาก
ใช่ครับ เป็นคำถามเชิงปรัชญาเลย เกี่ยวกับธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ว่ามันมันมีอยู่จริงหรือยังไงกันแน่
แล้วเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองทำความเข้าใจคำตอบของพระองค์กันนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ใช่หรือไม่ใช่เนาะแต่มันเป็นการเปิดมุมมองไปสู่เอ่อหลักการสำคัญมากๆ คือทางสายกลาง
ครับ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าการยึดติดกับความคิดสุดโต่งมันเป็นปัญหายังไง
เอาละค่ะ งั้นเรามามาเริ่มแกะรอยคำถามแรกกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ชาณุสโสณีพราหมณ์ถามว่า พระโคดมผู้เจริญสิ่งทั้งปวงมีอยู่หรือนอแล เอ่อคำถามนี้เหมือนถามว่าโลกนี้มีอยู่จริงไหมอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ประมาณนั้นเลย เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะฮะ ที่มนุษย์เราสงสัยกันมานาน แต่ว่าคำตอบของพระพุทธองค์เนี่ย พระองค์ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธตรงๆ
เอ้าเหรอคะ แล้วธงตอบว่ายังไงคะ
ท่านชี้ไปที่ตัวความคิด หรือวาทะนั่นเองครับ ท่านตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ โวหารนี้ว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ ดังนี้เป็นส่วนสุดที่หนึ่ง
ส่วนสุดที่หนึ่งหมายความว่าไงคะ ส่วนสุดนี่คือสุดโต่งเหรอคะ
ใช่ครับ สุดโต่งไปข้างหนึ่ง
เอ๊ะทำไมล่ะคะ การมองว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่มันก็ก็น่าจะจริงใช่ไหมคะ ของที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันสุดโต่งตรงไหน
อืม ประเด็นมันอยู่ที่คำว่ามีอยู่ ในความหมายที่ว่า มีอยู่อย่างเที่ยงแท้แน่นอน มีอยู่แบบถาวร ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ
อ๋อ
การไปยึดมั่นถือมั่นในความที่แบบนั้น ว่าทุกอย่างมันต้องมีตัวตนจริง ๆ เป็นแก่นแท้ๆที่อยู่แบบนั้นตลอดไป อันนี้แหละครับที่เรียกว่าส่วนสุดที่หนึ่ง ซึ่งถ้าจะเทียบเคียงกับศัพท์ทางพุทธ ก็อาจจะคล้ายๆกับแนวคิดสัสสตทิฏฐินะครับ คือความเห็นว่าเที่ยง ว่ามีอัตตาถาวร โลกเที่ยง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือปัญหาไม่ได้อยู่ที่การรับรู้ว่ามีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ แต่คือการไปยึดว่าการมีอยู่นั้นมันจริงแท้ มันเที่ยง มันไม่เปลี่ยน
ถูกต้องครับ
ซึ่งพอคิดแบบนั้นมันก็อาจจะทำให้เรายึดติด พออะไรอะไรมันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ เราก็ทุกข์ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะธรรมชาติจริง ๆ มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พอเราไปยึดว่ามันต้องเที่ยง พอเจอความไม่เที่ยงเข้าจริง ๆ เราก็ขัดแย้ง ก็เป็นทุกข์ พระองค์เลยชี้ว่า ความคิดแบบนี้มันสุดโต่งไปทางหนึ่ง ไม่ตรงตามจริง
พอพระองค์ชี้ว่าความคิดว่าทุกสิ่งมีอยู่เป็นส่วนสุดที่หนึ่งแล้ว พราหมณ์ท่านนั้นก็ยังไม่หยุดนะคะ ถามต่อเลย
ใช่ครับ ก็ถามในทางตรงข้ามเลย
ถามว่า พระโคดมผู้เจริญก็สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่หรือ
ครับ พลิกไปอีกขั้วเลยคือ ถ้าไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง งั้นก็คือไม่มีอยู่เลยใช่ไหม
การถามแบบนี้ก็ก็สะท้อนวิธีคิดแบบคู่ตรงข้ามที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ไม่ดำก็ขาวไม่ใช่ก็ต้องใช่อะไรแบบนี้
ครับผม แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงตอบคล้ายๆเดิมเลยครับ ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์โวหารนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ดังนี้ เป็นส่วนสุดที่สอง
อ้าว งั้นการมองว่าทุกสิ่งไม่มีอยู่ก็ก็สุดโต่งอีกเหมือนกันเหรอคะ
ครับผม
ทำไมล่ะคะ การปฏิเสธไปเลยว่าไม่มีอะไรอยู่จริง มันมันมีปัญหาอะไรคะในมุมนี้
การปฏิเสธไปเลยว่าไม่มีอยู่จริงขาดศูนย์สิ้นเชิง อันนี้ก็เอียงไปอีกข้างเหมือนกันครับ ซึ่งอาจจะเทียบได้กับแนวคิดอุเฉททิฏฐิ
อุเฉททิฏฐิที่ว่าตายแล้วศูนย์
ใช่ครับ ความเห็นว่าขาดศูนย์คือเชื่อว่าตายแล้วจบ ไม่มีอะไรเหลือ ทำดีทำชั่วก็ไม่มีผลตามมา
แล้วถ้าเชื่อแบบนั้นมันจะจะนำไปสู่อะไรได้บ้างอะคะ ถ้าเชื่อว่าทุกอย่างไม่มีจริง ทำดีก็ไม่ได้ดี
ว่าจะทำให้เกิดความประมาทมั้งครับ ไม่รับผิดชอบการกระทำตัวเอง เพราะคิดว่า เออ สุดท้ายก็ไม่มีอะไร หรืออาจจะรู้สึก สิ้นหวังไปเลย หมดแรงจูงใจ ไม่อยากทำดี ไม่อยากพัฒนาอะไร เพราะมองว่ามันไม่มีความหมาย พระองค์ก็เลยชี้ว่า เออ ความคิดแบบนี้ก็สุดโต่งไปอีกด้าน ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เหมือนกัน
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือพระองค์ปฏิเสธทั้งสองขั้วเลย ไม่ใช่แค่ตอบคำถาม แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าตัวมุมมองนั้นๆน่ะมันสุดโต่งในตัวเองอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะยืนยันว่ามีอยู่แบบตายตัว หรือปฏิเสธไปเลยว่าไม่มีอยู่ เหมือนพระองค์กำลังชี้ว่าการพยายามหาคำตอบแบบฟันธงไปเลยว่า มีหรือไม่มีแบบนั้นน่ะ มันเป็นกับดักทางความคิด มันทำให้เราติดอยู่กับปลายสุดด้านใดด้านหนึ่ง
ซึ่งทั้งสองด้านนั้นก็ไม่ใช่ความจริงตามที่มันเป็น
ครับไม่ใช่ภาพสะท้อนของความเป็นจริงที่ถูกต้อง
เมื่อทรงปฏิเสธทั้งสองทางที่สุดโต่งแล้วคำถามสำคัญก็คือแล้วอะไรล่ะคะ คือทางที่ไม่สุดโต่ง อะไรคือมุมมองที่ถูกต้องที่พระองค์ทรงเสนอ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่นำไปสู่หลักทางสายกลาง
ใช่แล้วครับ และประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ ทางสายกลางที่พระองค์ทรงแสดงในพระสูตรนี้ มันไม่ใช่แค่เอ่อเดินกลางๆระหว่างมีกับไม่มีแบบทื่อๆนะครับ
อ้าวเหรอคะ แล้วเป็นยังไงคะ
แต่มันคือการเปลี่ยนกรอบการมองปัญหาไปเลย พระองค์ตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ตถาคตแสดงธรรมโดยสายกลาง ไม่เข้าใกล้ส่วนสุดทั้งสองนั้น และวิธีการที่พระองค์ใช้แสดงธรรมโดยสายกลางตรงนี้ก็คือ การอธิบายด้วยหลักปฏิจจสมุปบาทครับ
ปฏิจจสมุปบาท หลักอิทัปปัจจยตาที่ว่าสิ่งทั้งหลายอาศัยกันเกิดขึ้น
ใช่ครับ หลักนั้นเลย
เอ๊ะ แล้วหลักการนี้มันมาเกี่ยวกับการตอบคำถามเรื่องมีหรือไม่มีได้ยังไงคะ ฟังดูเหมือนคนละเรื่องกันเลย
เกี่ยวกันอย่างลึกซึ้งเลยครับ เพราะหลักปฏิจจสมุปบาทนี่แหละ คือคำอธิบายว่าสิ่งต่างๆ มันเป็นไปอย่างไร โดยไม่ต้องไปฟันธงว่ามันมีอยู่หรือไม่มีอยู่แบบตายตัว
อ๋อ
แทนที่จะมองว่าทุกอย่างเป็นสภาวะที่คงที่ ปฏิจจสมุปบาทจะชี้ให้เห็นถึงกระบวนการครับ ว่าสิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะอาศัยเหตุปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกันไปเรื่อยๆ
พอจะขยายความเรื่องกระบวนการตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไงตามที่พระองค์อธิบาย
ได้ครับ พระองค์ทรงยกตัวอย่างกระบวนการเกิดทุกข์ขึ้นมาเลย เริ่มจากเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร
อวิชชา คือความไม่รู้
ใช่ครับ ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ ความไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามจริง พอมีความไม่รู้เป็นพื้นฐาน มันก็เป็นเหตุให้เกิดสังขาร
สังขารคือ
คือการปรุงแต่งความคิด เจตนาการกระทำต่างๆ ทั้งกายวาจาใจที่มันขับเคลื่อนด้วยความไม่รู้นั่นแหละครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอไม่เข้าใจก็เลยคิดพูดทำไปในทางที่มันจะสร้างปัญหาสร้างทุกข์ตามมา
ใช่ครับ แล้วกระบวนการมันก็ต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆเลย เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ คือการรับรู้ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป คือกายกับใจ แล้วก็ต่อไปอีก ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน
โห เป็นลูกโซ่เลยนะคะ
ครับ จนไปถึงชาติ ชรา มรณะ และก็ความทุกข์โศกต่างๆ พระองค์สรุปว่าความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้
ฟังดูเหมือนฉายภาพให้เห็นเลยค่ะว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ก้อนอะไรที่อยู่ๆก็โผล่มาหรือมีอยู่เฉยๆ แต่มันเป็นผลสุดท้ายของกระบวนการที่ปัจจัยต่างๆ มันส่งต่อกันมาเป็นทอดๆเลย เริ่มจากความไม่รู้
ถูกต้องครับ นี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลย คือเปลี่ยนมุมมองจากที่ถามว่าทุกข์มีจริงไหม ไปเป็นการทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ แล้วทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อือหือ
แล้วปฏิจจสมุปบาทก็ให้คำตอบว่า อ๋อ มันเกิดเพราะอาศัยเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันมาแบบนี้นี่เอง
แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าจะดับทุกข์ล่ะคะ หลักการนี้อธิบายยังไง
ก็ใช้หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ แต่เป็นกระบวนการย้อนกลับ พระองค์ตรัสว่า ก็เพราะอวิชชาดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลือ สังขารจึงดับ
อ๋อ คือพอต้นเหตุคืออวิชชาความไม่รู้ มันหมดไป
ครับ เพราะเหตุปัจจัยตั้งต้นมันถูกกำจัดไปจนหมดสิ้น ไอตัวถัดมาคือสังขารการปรุงแต่ง มันก็ไม่มีเหตุให้เกิดมันก็ดับไปด้วย
แล้วตัวอื่นๆก็ดับตามไป
ใช่ครับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ มันก็จะดับตามกันไปเป็นลำดับ จนสุดท้ายความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้
โอ้โห ชัดเจนมากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราเข้าใจกลไกการทำงานของมัน เราก็จะรู้วิธีหยุดมันได้ โดยไปแก้ที่ต้นเหตุคืออวิชชา
ใช่ครับ จะเห็นว่าหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันให้คำอธิบายที่เป็นทางสายกลางได้อย่างเอ่อแยบคายมาก มันไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งมีอยู่แบบถาวร แล้วก็ไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งไม่มีอยู่แบบขาดศูนย์
แต่เป็นการอธิบายกระบวนการ
ใช่ครับ อธิบายกระบวนการที่สิ่งต่างๆ อย่างเช่นทุกข์เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย และมันก็ดับไปได้เมื่อเหตุปัจจัยนั้นดับลง เป็นการมองความเป็นจริงในเชิงพลวัตที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นเหตุเป็นผล ไม่ใช่สภาวะตายตัว
ตรงนี้แหละค่ะ ที่น่าสนใจมากๆ คือ แทนที่จะให้คำตอบสำเร็จรูป ใช่ไม่ใช่ กับคำถามปรัชญาที่เถียงกันไม่จบ พระพุทธเจ้ากลับเบนความสนใจไปที่สิ่งที่มันปฏิบัติได้จริง
ครับผม
คือการเข้าใจกลไกของธรรมชาติที่นำไปสู่ทุกข์และการดับทุกข์ เพื่อให้เราเอาไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตได้จริง ๆ
นั่นคือจุดที่คำสอนนี้ทรงพลังมากครับ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นเหมือนแผนที่นำทางไปสู่การพ้นทุกข์ได้เลย
แล้วปฏิกิริยาของชาณุสโสณีพราหมณ์ล่ะคะ หลังจากได้ฟังคำอธิบายทางสายกลางกับปฏิจจสมุปบาทแล้ว ท่านเป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจไหม ยอมรับไหม
โอ้โห ปฏิกิริยาของท่านนี่น่าทึ่งมากครับ ในพระสูตรบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่า พอท่านฟังจบแล้วเนี่ย เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งซาบซึ้งมากๆ ถึงกับกล่าวชื่นชมพระธรรมเทศนานี้ซ้ำๆเลยนะครับว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก
กล่าวย้ำสองครั้งเลย แสดงว่าท่านประทับใจมาก เห็นความชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ท่านยังใช้อุปมาอุปไมยที่เอองดงามมาก แล้วก็สื่อความหมายของการตื่นรู้ได้ชัดเจนหลายอย่างเลย เพื่อบรรยายความรู้สึกกระจ่างแจ้งในใจท่าน
มีอุปมาอะไรบ้างคะ น่าสนใจจังเลยค่ะ
ท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำนะครับ
หงายของที่คว่ำ
ครับ นึกภาพของที่มันคว่ำอยู่เรามองไม่เห็นข้างใน หรือเข้าใจผิดไป พอมีคนมาหงายให้ก็อ๋อ เห็นความจริงข้างในชัดเจน
ค่ะค่ะ
หรือเปิดของที่ปิด คือสิ่งที่เคยถูกปิดบัง ซ่อนเร้น หรือเข้าใจยาก มันถูกเปิดเผยให้เห็นแจ้ง
เหมือนกับสิ่งที่เคยงงงๆสับสนมองไม่ทะลุ มันปลิ้งชัดเจนขึ้นมาทันที
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วยังมีอีกบอกทางแก่คนหลงทาง
อือหือ
เหมือนเราหลงป่าอยู่ แล้วมีคนมาชี้ทางที่ถูกให้ รู้แล้วว่าจะไปทางไหนต่อ
ค่ะ
หรือตามประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจะเห็นรูป ก็คือเหมือนจุดไฟให้แสงสว่างในที่มืดทำให้คนที่มีปัญญา มีตาดี สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามจริง แต่ไม่ต้องคลำทางมั่วๆอีกต่อไป
โห อุปมาพวกนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ มันสะท้อนถึงความรู้สึกเหมือน ตาสว่างฉับพลัน หรือ aha moment ที่เกิดขึ้นกับพราหมณ์ท่านนี้เลย การที่พราหมณ์ผู้คงแก่เรียนที่อาจจะมีทิฏฐิเดิมอยู่แล้ว แสดงความชื่นชมสูงขนาดนี้ ด้วยภาพเปรียบเปรยเหล่านี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของคำสอนเรื่องทางสายกลางกับปฏิจจสมุปบาทนี้บ้างคะ
บอกเราหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือคำสอนนี้มันต้องชัดเจนมากๆ มีพลังขจัดความไม่รู้ ความเข้าใจผิดได้จริง เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดทำให้เห็นความจริงที่ไม่เคยเห็น อย่างที่สองคือ มันมีคุณค่าในเชิงปฏิบัตินำทางชีวิตได้จริง เหมือนบอกทางแก่คนหลงทาง ไม่ใช่ปรัชญาลอยๆ
อืม ค่ะ
และอย่างที่สามมันคือแสงสว่างทางปัญญาจริง ๆ ที่ช่วยให้เราเห็นโลกตามความเป็นจริง เหมือนตามประทีปในที่มืด
การที่ผู้ฟังเกิดความรู้สึกประจ่างแจ้งขนาดนี้แสดงว่าคำสอนต้องต้องตอบโจทย์ต่อข้อสงสัยที่อาจจะค้างคาใจมานานได้ตรงจุดมาก
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่เข้าใจในหัวนะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อโลก ต่อชีวิต ครั้งใหญ่เลย ซึ่งมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ด้วยครับ ในกรณีของท่านชาณุสโสณี
ๆ ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่ว่านั่นคืออะไรคะ
คือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตท่านเลยครับ หลังจากที่ท่านแสดงความชื่นชม เข้าใจถ่องแท้แล้วเนี่ย ชาณุสโสณีพราหมณ์ก็ประกาศตนต่อหน้าพระพักตร์เลยว่า ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดมกับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ คือเป็นที่พึ่ง ขอท่านพระโคดมผู้เจริญ จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอ้โห จากพราหมณ์ที่มาถามคำถามปรัชญากลายเป็นอุปาสกในพระพุทธศาสนาเลย
ครับผม
นี่แสดงว่าความเข้าใจในหลักทางสายกลาง ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันมันมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือเครื่องยืนยันที่ชัดเจนที่สุดเลย ว่าคำสอนนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่น่าสนใจนะ แต่เป็นความจริงที่พอเข้าใจแล้ว มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตได้ คือการพบที่พึ่งที่แท้จริง พบแนวทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง
สรุปได้ไหมคะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องนี้ คือการก้าวข้ามคำถามสุดโต่งว่ามีหรือไม่มี แต่ทรงชี้ให้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ว่า มันเป็นกระบวนการที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดับไป คือหลักปฏิจจสมุปบาท
ครับผม
แล้วการเข้าใจกระบวนการนี้แหละ
อย่างถูกต้องไม่ยึดติดกับความเห็นสุดโต่ง คือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การดับทุกข์
สรุปได้ตรงประเด็นมากครับ หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย จากการมองหาสภาวะที่ตายตัว static state ของสิ่งต่างๆ ไปสู่การทำความเข้าใจพลวัตของความเป็นเหตุเป็นผล dynamic process of cause and effect ที่อยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องหลังประสบการณ์ความทุกข์ในชีวิตเราเอง
ซึ่งการเข้าใจกลไกนี้ไม่ใช่แค่ตอบคำถามปรัชญา แต่ยังให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อแก้ทุกข์ด้วย เราก็ลงมือปฏิบัติเพื่อดับเหตุแห่งทุกข์นั้นได้ โดยเฉพาะการดับอวิชชาที่เป็นต้นตอสำคัญตามหลักปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ การพูดคุยของเราวันนี้ก็ได้พาเราไปสำรวจเนื้อหาจากชาณุสโสณิสูตรทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากนะคะ เกี่ยวกับทางสายกลางอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงสอน ซึ่งการเป็นการหลีกเลี่ยงอย่างชาญฉลาดต่อความเห็นสุดโต่งสองด้าน คือสิ่งทั้งปวงมีอยู่กับสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่
ครับ โดยทรงแสดงหลักปฏิจจสมุปบาท เป็นคำอธิบายที่เป็นกลาง สอดคล้องความจริง และนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้เราได้ไปคิดต่อยอดกันนะคะ พระสูตรนี้เน้นย้ำมากๆ เรื่องการเกิดขึ้นและการดับไปของสภาวะต่างๆ เนี่ย มันเนื่องมาจากเหตุปัจจัย ลองคิดตามดูนะคะว่า ถ้าเราเอาเอามุมมองนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆ เวลาเราเจอปัญหาหรือความขัดแย้ง หรือแม้แต่ความสุขความสำเร็จก็ตาม
แทนที่เราจะมองว่ามันมีอยู่จริงแบบถาวร หรือปฏิเสธว่าไม่มีอยู่จริงไปเลย ถ้าเราลองเปลี่ยนไปพิจารณาว่า เอ๊ะ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ มันอาศัยเหตุปัจจัยอะไรบ้าง แล้วมันจะเปลี่ยนหรือดับไปได้ยังไงตามเหตุปัจจัย
อืม
การตั้งคำถามแบบนี้ การพยายามมองเห็นความเป็นเหตุเป็นผล การอิงอาศัยกันที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อสถานการณ์ หรือเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อมันไปได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามชวนคิดที่ทีมใช้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ การฝึกมองสิ่งต่างๆ เป็นกระบวนการของเหตุปัจจัย แทนที่จะมองเป็นก้อนๆ ที่ตายตัว อาจจะช่วยให้เราเข้าใจโลก รับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างมีสติมากขึ้น ทุกข์น้อยลงก็เป็นได้นะคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ นี่อาจจะเป็นทางหนึ่งในการนำปัญญาจากพระสูตรนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตจริงของเราได้เลย
ค่ะสำหรับการพูดคุยสำรวจเนื้อหาจากชามุโสนิสูตรในวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ